เมื่อกี้นี้อาจารย์เสรีถามถึงเรื่องของราคาที่นะครับ ทั้งที่ซื้อมาในขณะนั้นมันก็ล่วงเลยผ่านเวลามานานจนถึงณเวลานี้แน่นอนว่าราคามันย่อมเปลี่ยนไป แต่คราวนี้ผลพวงในทางกฎหมายที่มันยังมีคดีเรื่องนี้อยู่เนี่ยกับสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วใครจะทำอะไรตรงนี้ได้บ้าง
ตอนนี้คุณทักษิณเรียกร้องค่าชดเชย ซึ่งเขาซื้อมา500แต่ไม่รู้เขาคำนวณยังไงก็ตามแหละที่เขาประกาศมันเขาอยากจะได้ 7,700 ก็อยากจะถามว่า
ค่ะ 7,000
7,700 มันมาจากไหนแล้วต้องจ่ายขนาดนั้นไหมแล้วใครจะเป็นคนจ่ายจะมาเอากระรัฐได้หรือเปล่า
ครับคืออาจารย์ครับกรณีนี้มันต้องแยกเป็น จริงๆแล้วมัน3กรณี หนึ่งก็คือกรณีของ ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ ที่ขายที่คุณเสนาะ ขายคุณทักษิณเนี่ยกรณีหนึ่ง กรณีที่สองกรณีที่ขายที่ดินให้กับบริษัท ราชธานีหรือบริษัท คือเป็นบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตท
ครับ
คือไปเอาไปจัดสรรนั่นเป็นอีกแปลงหนึ่งอันนั้นเป็นกรณีประชาชน ที่เข้ามาซื้อที่ดินจากหมู่บ้านจัดสรรโครงการนั้น นี่เป็นกรณีที่สองแต่กรณีที่สามก็คือเป็นกรณีว่าจะไปเอาเงินชดเชย จากใคร แล้วสองก็คือสุดท้ายก็คือ คนที่ถืออยู่ขณะนี้ที่เป็นนักการเมืองก่อนจะโอนหุ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องรับผิดในทางกฎหมายหรือไม่มันจะเป็นประเด็นนี้ด้วย
เอาไล่เรียงทีละประเด็น
ทีนี้ประเด็นแรกเนี่ย กรณีคุณเสนาะบริษัทอัลไพน์กอล์ฟเนี่ยขายให้ทักษิณเนี่ยนะครับ คุณทักษิณเรียกร้องความเสียหายได้อย่างเดียวคือเรียกร้องกับบริษัทอัลไพน์กอล์ฟ
ไม่ใช่กับรัฐบาล
เอกชน
เท่านั้น
นี่คือเอกชน
ไม่มีสิทธิ์จะไปเรียกร้องเอาจากรัฐ เพราะมันเป็นสัญญาระหว่างเอกชนกับเอกชน
เอกชน
ถ้าคุณทักษิณอ้างว่าซื้อมาโดยสุจริต ก็อ้างได้กับนายเสนาะเท่านั้นว่าตัวเองซื้อมาโดยสุจริตแต่จะไปอ้างความสุจริตนี้ไปเรียกความเสียหายกับรัฐไม่ได้เพราะรัฐไม่เกี่ยว นะแล้วรัฐในขณะนั้นก็คือนายเสนาะขายให้แล้วเอาที่ดินมาได้เนี่ยก็ในขณะที่เป็น รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
เพราะนั้นก็เรียกร้องได้แค่นี้ในทางแพ่ง ถือว่าการทำสัญญาระหว่างคุณทักษิณกับนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณสุจริตเรียกได้แค่นี้ ส่วนราคาที่ดินที่จะประเมินมาเป็น 7,200 ล้านก่อนมันเป็นราคาปัจจุบัน แต่ราคาณวันที่คุณซื้อขายกันเนี่ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ราคานี้นะครับคุณจะมาเอาราคาปัจจุบันมาเป็นข้อ
500
ได้ไหม
เป็นเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้เพราะ ถามว่าตั้งแต่ปี 33 ที่คุณซื้อที่ดินมาแล้ว 34 35 คุณทำสนามกอล์ฟเนี่ยคุณใช้ประโยชน์จากที่ดินมา30
อ๋อ
กว่าปีแล้ว ถ้าคุณจะมาเรียกค่าเสียหายจากอย่างนี้
ต้องเรียก
นะ ดีไม่ดีวัดเนี่ยจะเรียกค่าเช่าค่าขาดประโยชน์ที่คุณไม่ได้จ่ายให้วัดนี่อีก30
ค่าขึ้น
กว่าปี
โอ
วัดควรจะ
นะครับ
้
ได้ใช่ไหม
นี่เป็นส่วนประโยชน์ของวัดไม่ใช่ประโยชน์ของนายเสนาะ เพราะฉะนั้น คุณต่างหากสองคนเนี่ยจะต้องไปชดเชยค่าเสียหายให้วัด
ให้วัด
เพราะเขาเป็นเจ้าของที่ดินแล้วคุณใช้ประโยชน์มา30 กว่าปีเนี่ยคุณหาเงินสร้างประโยชน์ขาย member สนามกอล์ฟคุณทำประโยชน์ไปกี่พันล้านแล้ว
โดยไม่จ่ายค่าเช่า
ไม่ได้จ่ายค่าเช่าให้วัด เพราะฉะนั้นกรณีเอาพายเรียนเอสเตทเนี่ยวัดไม่ต้องจ่ายวัดมีแต่จะต้องเรียกร้องค่าเสียหายคืนที่คุณใช้ที่ดินมา30 กว่าปี
โดยไม่จ่ายค่าเช่า
โดยไม่จ่ายค่าเช่า นะนี่กรณีสนามกอล์ฟส่วนกรณีหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกันก็คือว่าก็จะแยกแน่นอนฮะเราก็มองว่าประชาชนที่มาซื้อโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยถือว่าเป็นผู้ซื้อโดยสุจริต แต่เป็นผู้ซื้อสุจริตเนี่ยเมื่อถ้าถูกเพิกถอนเนี่ยเขาจะเรียกร้องค่าเสียหายได้กับบริษัทผู้จัดสรรเท่านั้น
ไม่ใช่จากวัดหรือรัฐ
ไม่ใช่ไปเรียกเอาเงินจากรัฐ นะครับส่วนถ้าเกิดจะบอกว่า เจ้าหน้าที่รัฐจดทะเบียนออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบนั่นคุณต้องไปฟ้องอีกเป็นคดีหนึ่งต่างหากซึ่งยังไม่รู้ว่าศาลจะให้คุณกี่บาทและจะวินิจฉัยให้ได้หรือไม่เพราะ คุณก็อยู่ในที่ดินมา30 กว่าปีเหมือนกัน
30 กว่าปี ใช่
นะโดยไม่ได้จ่ายผลประโยชน์อะไรให้กับวัด นะฮะ ทีนี้ถ้าจะเยียวยาคนที่อยู่ในที่ดินและซื้อมาโดยสุจริตเนี่ย
อา
มันทำได้ทางเดียวก็คือถ้าวัด หรือกรมที่ดินเนี่ยเขาจะร่วมมือกันว่าช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนผู้สุจริตเนี่ยนะ จากเดิมเขาซื้อที่ดินเขาควรจะได้กรรมสิทธิ์
ครับ
แต่โอเคตอนนี้คุณไม่ได้กรรมสิทธิ์แล้ว ก็มีทางเดียวคือวัดอาจจะให้เช่าหรือจดทะเบียนให้เช่าซึ่งที่ดินของสงฆ์เนี่ยสามารถนำมาเช่าหาประโยชน์ได้
ได้
แต่ปัญหาก็ต้องไปว่ากันอีกว่าตลอดเวลาที่อยู่มา30 ปีเนี่ย คุณไม่ได้จ่ายค่าเช่าให้วัดนะ เพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาเรื่องเช่าเรื่องชดเชยอะไรเนี่ย มันต้อง ไปเจรจากันอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะ สิทธิของเจ้าของที่ดินที่ซื้อหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือจากการได้กรรมสิทธิ์เป็นการเป็นผู้มีสิทธิให้เช่า
อื
นะเท่านั้นซึ่งอาจจะเป็นที่สิทธิให้เช่าระยะยาว30
ม
ปี 20 ปีอะไรก็อยู่ไปนะครับซึ่งในอัตราค่าเช่าที่ พอสมควรสมเหตุสมผลไม่แพงเกินไปไม่สูงเกินไปเนี่ยได้
ในฐานะที่เคยเป็นเจ้าของ
ครับ
มีโฉนดเป็นกรรมสิทธิ์
ฮะ
แต่จู่ๆจะต้องเปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้ให้เช่า
ฮะ
อย่างนี้เนี่ยเขาฟ้องศาลปกครองได้ไหม
เขาฟ้องได้แต่ว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเนี่ยมันต้องฟ้องเอาจากเจ้าของโครงการไงที่มาจัดสรรเนี่ยฮะ
คนที่ขายบ้านให้เขา
อืมไม่ได้ฟ้องให้ผู้เช่า
ใช่เพราะคนที่ขายบ้านให้เขาก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มคุณสนอไง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มคุณสนอที่มาจัดสรรที่ดินขายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อที่ดินถูกเพิกถอนจากการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินมาเป็นสิทธิการเช่าเนี่ยมันอาจจะความเสียหายมันจะไม่ใช่ 100% นะ ซึ่งสิทธิการเช่า นี้นะสมมติผมเช่าที่ดิน20 ปี 30 ปีผมก็เอาไปค้ำประกันจำนองจำนำได้เขาเรียกว่าทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็คือ มันอาจจะไม่ได้สูญหาย 100% สิทธิผลประโยชน์ที่คุณเสียหายไปเนี่ยไม่ใช่ 100% ไม่ใช่มาตีราคาที่ดินปัจจุบันว่า 7,000 ล้านแล้วจะไปของงบประมาณมาจ่าย
ปัจจุบัน อืม
ใครกล้าทำคนนั้นก็ติดคุกได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เป็นการมันแปลเงินรัฐมันต้องไปฟ้องเรียกร้องเอาจาก
อาจจะ
บริษัท
กลุ่มคุณสน
เอกชน
ทีนี้ตอนนี้มันก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ แบะท่าแล้วว่า อาจจะต้องตั้งงบค่าโง่เพื่อเอามาใช้จ่ายในการนี้ คิดยังไงกับคนที่พูดเรื่องนี้
คือคนที่พูดเรื่องนี้ผมคิดว่าแกล้งโง่มากกว่านะและไม่ได้ปกป้อง
จะเอาค่าโง่แต่ตัวเองแกล้งโง่
ไม่ได้ปกป้องผลประโยชน์ของรัฐเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐ
อ่า
เสียทีเดียว
ทีเดียว
นะครับ มันเกิดจากเอกชนต่อเอกชนเป็นสำคัญเพราะนั้นรัฐจะเยียวยาเนี่ยมันต้องอยู่ในความเหมาะสมที่ผมมองเห็นว่าจะเยียวยาช่วยได้ก็คือ ช่วยให้สำนักพุทธหรือ ที่ดินวัดเนี่ย เยียวยาประชาชนโดยให้ เป็นผู้เช่าในที่ดินระยะยาวอยู่ต่อไปนี่ก็เท่ากับเป็นการเยียวยาแล้วนะ
30 ปีก็ว่ากันไป
น่า 30 ปีก็ว่ากันไปจนกว่า เขาเสียชีวิตนะ แล้วสิทธิการเช่าของเขาเนี่ยเขายังสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะแต่ว่าส่วนที่เขาเสียหายเนี่ยเขาต้องไปเรียกร้องเอาจาก
ไปเช่า ประโยชน์ได้
บริษัทเอกชนที่เป็นผู้จัดสรรที่ดินเป็นหลัก
ทีนี้เรื่องใหญ่
นะ ฮะ
มากๆก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เรารู้กันมาโดยตลอดโดยกระบวนการเนี่ยนะคะแต่ว่าในตอนที่มีเรื่องมีราวเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นหุ้นเป็นของตระกูลชินวัตรนะคะ
ใช่ฮะ
ลูก3คนคนละ30แม่ 10แล้วถึงแม้จะมีเรื่องมีกรณีอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังถือ30อยู่
ใช่
ตลอดเรื่อยมา
ถือเรื่อยมาจนกว่าจะมาเป็นนายก
จนกระทั่งจะได้เป็นนายกจึงโอนกลับไปให้แม่
ให้แม่
กรณีอย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาเรื่องของการผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงกับคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหม
ได้เลยครับเรื่องนี้มันเทียบเคียงกับทั้งกรณีของคุณปารีณาคุณวิลาวัลย์ เทียบเคียงกับกรณีของคุณเศรษฐาได้เลย กรณีนี้สว40 สวเนี่ยเคยยื่นเรื่องคุณเศรษฐาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง และก็ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา106 วงเล็บ5 นะผิดจริยธรรมฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีตั้งนายพิชิต
อ่าฮะ
นั่นยังเบายังไม่ได้หนักแน่นมากเท่ากับการกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปถือ ทรัพย์สินถือหุ้น ที่ดินของบริษัทเอาพายกอล์ฟ
แต่บอกว่าเรื่องนี้หนักกว่าคุณเศรษฐา
ที่หนักกว่า ชัดเจนกว่าเพราะได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นการไปปล้นเอาที่สงฆ์ถามว่าระหว่างที่ถือหุ้นคุณยิงรู้ไหม
รู้
แสนจะรู้เพราะว่า ตอนซื้อครั้งแรกเนี่ย
อา
พ่อเนี่ยใส่หุ้นคนรถคนยาม
อามีชื่อใครไปหมดเลย
คนลุกคนใช้
คือเราเห็นขบวนการทั้งหมดอ่ะ
พอหลังจากนั้นก็โอนมาใส่ชื่อลูกชื่อเมียเลยทีเนี้ยและระหว่างเนี้ยที่ถือครองอยู่เนี่ยก่อนเป็นนายกเนี่ยก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่าที่ดินนี่มันได้มาโดยไม่ชอบยังไงมันเป็นที่วัดศาลฎีกาก็ตัดสินศาลกฤษฎีกาก็วินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดก็ตัดสินให้คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ติดคุก
อา อืม
รู้ก่อนที่จะมาเป็นนายกเพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณถือครองที่ดินอันได้มาโดยไม่ชอบและเป็นการปล้นเอาที่วัดมาเนี่ย มาแล้ว แล้วคุณก็ยังถือครองอยู่จนกระทั่งถึงวันที่คุณจะมาเป็นนายกนะ
เดี๋ยวนะเขาจะพูดได้ไหมเหมือนกับที่คนที่เขาได้ที่ดินเขาพูดกัน อันนี้ได้มาจากพ่อไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกพ่อให้มาคนถือที่ดินเขาก็เคยพูดอย่างนี้นะ
ก็คุณปรินาก็บอกว่าได้มาจากพ่อ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไง
สุดท้ายเป็นยังไงครับ ก็เหมือนกันนะ
โอ้โฮ
ถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองไปตลอดชีวิตนะฮะ คุณวิลาวันก็บอกได้มาจากพ่อเหมือนกันคือพ่อโอนให้ไปออกโฉนดโดยไม่ชอบไอ้นั่นก็ไปออกโฉนดลุกล้ำที่ป่านะ อันนี้ไปปล้นที่วัดมานะ
อืม
นี่ผมว่าเพราะฉะนั้นกรณีนี้ถ้าสว สมัยนี้นะครับมี200คนใช้เสียงแค่20คนใช้สิทธิตามมาตรา82ของรัฐธรรมนูญเข้าชื่อกันร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าเนี่ยฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ
ยื่น ก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์ถ้าสสก็ใช้เสียงแค่50เสียงเพราะสสมี500คน 10% ของสส500คนก็คือ50คนแต่ถ้าใช้เสียงสวนี่จะง่ายกว่า
กำลังพูดว่าหวังจากสสเขานั่นจะยากนะ
นะ
เพราะว่าฝ่ายค้านก็ไม่ได้ทำหน้าที่เต็มที่ฝ่าย
ใช่
พรรคร่วมก็รักษามารยาทแต่สวเนี่ยเป็นสวสีน้ำเงิน ซึ่งไม่ใช่สวสีแดงแน่นอน
ใช่
ถ้าเขาเข้ากัน20คนรวมกับสวอิสระที่ไม่ใช่เป็นสีใด
ใช่
อืม
มันน่าจะดำเนินการได้ทีนี้พี่ถามประพันธ์ว่า
น่าดำแกนได้รวดเร็วฮะ
มันจะช้าหรือเร็ว
ไม่ช้านะครับเทียบเคียงได้กับกรณีที่40สวสมัยพวกผมเป็นสวเนี่ยผมไปยื่นเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ยไม่เกิน6เดือน
ของคุณเศรษฐานะ
แปลว่าทำได้เลย
นะฮะ ไม่เกิน6เดือนศาลก็มีคำวินิจฉัยละ
อ่าฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ถ้าสว 20-30 คนเนี่ยนะเข้าชื่อกันไปยื่นว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกเนี่ยสิ้นสุดลงถ้าวันนี้ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนายกนะครับ สามารถยื่นเรื่องนี้ได้เลยครับผมว่าไม่เกิน6 เดือนได้เปลี่ยนรัฐบาลแน่
เอ๊ะเขาไม่กลัวถูกเขากระโดงมาทิ่มแทง เหรอ
มันคนละเรื่องเลยเขาก็ดงยาวยังยาวแต่กรณีนี้มันมีคำวินิจฉัยชัดเจนแล้วเขาก็ดงเนี่ยมันจะมีกระบวนการอีกยาวครับ
อ่า อ่า
อ๋อเหรอ
อ่า
ยังมีกระบวนการอีกยาว
ตกลงเขากระโดงนี่ยากกว่าเลยเหรอ
ยาวกว่ากรณีนี้ฮะ
แปลว่าเอาพายนี่ใกล้อวสานแล้ว
เอามะพร้าวนี่เร็วกว่า
อ๋อคือหลายคนเขามองไปถึงว่าจะเป็นโมเดลไปถึงเขากระโดงไงเอาพายเนี่ย
เร็ว ก็ผมคิดว่าเขากระโดงก็เป็นเรื่องของทางอีกพรรคหนึ่งเขาจะหาวิธีแก้ไขเพราะว่า มันยังมีขั้นตอนไม่ยังในขั้นตอนในการที่ให้กรมที่ดินเนี่ยไปตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อีกพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยมันจะ
ก็ตอนนี้ก็จะตั้งกรรมการพิสูจน์สิทธิ์อ่ะ
เออ
ยังยาวอยู่ใช่ไหมแต่กรณีของเอาพายมันมีคำวินิจฉัยถึงที่สุดแล้ว
อ๋อ
มันง่ายเข้าไปฮะ
เอาล่ะคุณประพันธ์ชี้ช่องแล้วนะ
อาทิตย์นี้จะถามว่า อาการสติแตกของคุณทักษิณเวลานี้
ครับ
นะทั้งเกรี้ยวกราดด่าทอต่อว่าหยาบคายด่าพ่อล่อแม่ เรื่องเกี่ยวกับการมีความเคลื่อนไหวกับอัลพายเนี่ยมีส่วนในการที่ทำให้สภาพจิตแกเป็นอย่างนี้ไหม
ผมว่ามีหลายเรื่องเรื่องเอาพายก็เรื่องหนึ่งเรื่องชั้น14ก็เรื่องหนึ่ง เรื่องคดี112หลายเรื่องที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยและรวมทั้ง มันมีกระบวนการของประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวที่จะต่อต้านเขาเนี่ยนะฮะ มันก็ทำให้เขาเนี่ย ไฟท่าแตก
มากองรวมกัน
สติแตก
<laughs> พูดเหมือนอาจารย์ไพศาลเมื่อวานนี้เลย
ฮะ แล้วสองก็คือ คุณทักษิณมาวันนี้ เขาสำคัญตัวเองผิด เขาหลงตัวเองเขานึกว่าเขาจะเป็นคนที่จะมานำพาประเทศชาติมาสร้างความมั่งคั่งความรุ่งเรืองให้กับคนยากคนจน ผมถามหน่อยตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยมาพรรคพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยประเทศไทยคนจนมีแต่เพิ่มขึ้น
อืม
ประเทศไทยมีแต่ล้าหลัง นะมาเจริญเอาในยุค
ลุงตู่
รัฐบาลประยุทธ์ต่างหาก
<laughs> ใช่
นะครับที่มีทางรถไฟ
เออ
ไม่รู้กี่ร้อยสาย
มีถนนหลายกิโล
นะมีถนนไม่รู้หลายกิโลมีอุโมงค์ใต้ดินรถใต้ดินมีเอาไฟฟ้าลงดินมีแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาขึ้นตั้งเยอะแยะ
เออ
ตัวเลขความเหลื่อมล้ำคนจนก็ลดลงจำนวนน้อยลง
เออ เออ
ทีนี้ตอนนี้มันจะมาเพิ่มขึ้น ตอนคุณทักษิณมาเนี่ยแหละเพราะคุณทักษิณมานี่ไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่ของการเมืองหรือการนำพาประเทศ จีนพาประเทศไปโดยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม เวียดนามก็กวาดล้างการทุจริตคอร์รัปชันและก็นำนวัตกรรมวิทยาศาสตร์มาพัฒนาประเทศสิงคโปร์มาเลเซียเขาไปหมดด้วยการพาชาติไปพัฒนาสร้างความเจริญ
แต่ vision เขาดีนะวิสัยทัศน์เขาน่ะ
แต่ vision ของคุณทักษิณคือหนึ่งเอาเงินไปแจกประชาชน
อ่า
ประชานิยม
vision ที่สองก็คือ เอาสร้างหวยบนดินสร้างบ่อนคาสิโน
อ่า อ่า
เอาการพนันออนไลน์ขึ้นจากผิดกฎหมายไปถูกกฎหมายไอ้นี่มันเป็น
เอาขึ้นมา อืม
vision ของพวกยุคนู่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนู่นครับ
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ vision ของผู้นำ
มันเป็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประเทศชาติ
เพราะฉะนั้นที่ไปเสียเงิน จัดที่ดุสิตธานีจัดที่พารากอนขายโต๊ะละล้านอะไรต่างๆเนี่ยคนมาฟังเนี่ยนะ มันเป็น vision ที่โหลยโท่ยไม่มีสาระประโยชน์อะไรกับการพัฒนาประเทศเลยจีนผลิตรถไฟฟ้าไปถึงไหนแล้วขึ้นไปถึงโลกอังคารพระจันทร์ไปถึงไหนแล้วผลิตสินค้าใช้เทคโนโลยี ไปถึงไหนตัดถนนหนทางรถไฟใต้ดิน One Belt One Road เขาไปสู่เส้นทางค้าขาย
อาจารย์แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าก็มีคนเห็นด้วยนะกับการหยิบยกมันขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ยแต่ท่านี้เห็นด้วยกับการทำประชามติมันจะไปถึงขั้นนั้นเลยไหม
<laughs> คือผมต้องบอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่นวัตกรรมในการสร้างชาติ มันเป็นนวัตกรรมที่แก้ผ้าเอาหน้ารอดหาเสียงไปวันๆเท่านั้นเองว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยใช่ไหมเพราะนั้นคาสิโนเนี่ยก็จะถูกคัดค้านและผมก็เชื่อว่ายังไม่แน่ว่าจะไปได้
แน่นอน ไปไม่ได้
นะเพราะว่า มันไม่มีประเทศไหนนะครับที่เขาจะมาทำบ่อนคาสิโนพร้อมกัน10 แห่งทั่วประเทศเนี่ย
แปลว่าจะบอกว่าคงไม่ถึงขั้นตอนที่ไปต้องลงโหวตประชามติ
นะ ไม่ถึงอะ
เขาไม่ยอมทำอยู่แล้ว
ขณะนี้แค่โพลของนิด้าที่เขาที่สำรวจนี่นะประชาชน 5 60 70% ไม่เห็นด้วยกับการ
ไม่เอาไม่เอา
มีคาสิโนบ่อนการพนัน เพราะฉะนั้น นโยบายของเขาเนี่ยมันจะไปไม่รอด
ครับ
นะครับและเขาก็รู้ว่าวันเวลาที่รัฐบาลเพื่อไทยและตัวนายกอุ๊งอิ๊งที่จะอยู่ในตำแหน่งเนี่ยไม่ได้มีเสถียรภาพและความมั่นคงเลยโมโหคนที่ออกมา
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านจะพิจารณานะหลายคนมองว่าโอ้โหเขาเนี่ยกลางแสดงตนเป็นใหญ่แต่เขาไม่ได้อะไรหลายอย่างที่เขาอยากได้นะแจกเงินดิจิทัลเขาก็ทำไม่ได้ MOU 44 เขาก็ขับเคลื่อนไม่ได้ กฎหมายสภากลาโหมเขาก็ไม่ได้
ใช่ใช่ ฮะ
นะคาสิโนก็ไม่ทำท่าทางก็ไม่น่าจะได้นะ
ไม่ง่าย
หวยขึ้นมาบนดินก็ไม่น่าจะได้
ฮะ
แล้วก็ อะไรพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินเนี่ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นความผิดหวังของเขาดังนั้นอาการสติแตกน่าจะมาจากการที่อยากได้แล้วไม่ได้อยากทำแล้วไม่ได้ทำโดยสำคัญตัวเองผิดว่ามีอำนาจเหนือใครๆในประเทศไทยแต่ทำไมสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากได้จึงไม่ได้
พนันออนไลน์
อืม
ก็ถูกฮะที่อาจารย์พูดและที่สำคัญในทางการเมืองนะ เขายังเพ้อเจ้ออยู่กับความสำเร็จในอดีต เขานึกว่าเขาจะเป็นมี380เสียงต้องเอาคืนมา
ก็เขารวบรวมบ้านใหญ่อยู่ไง
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วสองการเมืองบริบทเก่าๆของคุณเนี่ยมันหากินไม่ได้แล้วเพราะไปหาเสียงมีอย่างเดียวคือเอาเงินไปแจก
อ่า
นะจะเอาทำบ่อนพนันให้ถูกกฎหมาย
อ่า
นะ เขาประชาชนเขาถามว่าคุณจะพาประเทศเจริญไปได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมประเทศเราจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยการพนันหรือก้าวหน้าไปด้วยการเอาเงินภาษีประชาชนไปแจก
สุดท้ายประชาชนยังไม่ได้ประโยชน์
คือสอนให้ประชาชนเป็นขอทานไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จักที่จะคิดสร้างนวัตกรรมอะไรขึ้นมานี่มัน
จะง่อยหมดแล้ว
แต่แล้ว
ไม่ใช่
เมื่อวานเขาเพิ่งจะได้กันมานะวันนี้เขาเพิ่งจะได้กันมานะเงินหมื่น
มันเป็นความสุขชั่วคราวนะและเป็นความสุขที่เพราะฉะนั้นเขาเนี่ย
<laughs> อ่า
ใช้วิธีเขาเรียกโฆษณาชวนเชื่อ
อ่าฮะ
สร้างราคา ตีป่าให้วัวตื่นคิดว่าตัวเองยังยิ่งใหญ่อยู่เพราะคนที่พยายามโฆษณาว่าตัวเองยังยิ่งใหญ่อยู่ผมจะทำพรรคให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม
อ่า อ่า
เป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองกำลัง lost power
เอาล่ะทีนี้ถ้าในเมื่อตัวเองเป็นแบบนี้ก็เลยระส่ำเลยฮะตอนนี้ออกมาอย่างทุกอย่างเลย
นะฮะ
<laughs> อยากจะรู้ว่าไพ่ใบสุดท้ายหรือทางสุดท้ายที่เลือกไม่ได้แต่คุณทักษิณต้องเลือกเนี่ยมันจะออกมาเป็นเช่นไรอยากให้อาจารย์เสรีเนี่ยได้พูดคุยกับคุณประพันธ์ในเรื่องของไพ่ใบสุดท้ายคุณทักษิณโดยเฉพาะนโยบาย Entertainment Complex ที่จะเอาขึ้นมาข้างบนดินเราคุยกันต่อว่ามันมีข่าวเรื่องคาสิโน8แห่งแล้วก็บอกว่ามีคนเนี่ยขายตั๋วกันไปทั่ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องลับที่คุณประพันธ์รู้หรือเปล่าครับ
คือจริงๆผมก็อ่านร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรนะชื่อกฎหมายก็เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าสภารับหลักการแล้ว
แต่ ที่จะบอกไม่ใช่รับหลักการเนี่ยคือครม.รับหลักการนี้แล้วก็เสนอร่างนี้ให้กฤษฎีกาตรวจสอบเพื่อจะนำเข้าสภา
ครับ
นะครับ ซึ่งในนั้นนะครับ มันเป็นร่างที่ ไม่ได้เป็นไปตามแนวทางที่มีการศึกษา ว่าถ้าจะทำ Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรบ้างที่เราไปศึกษาโมเดลของสิงคโปร์ของลาสเวกัสของมาเก๊าของทั่วโลกมาเนี่ย ที่กรรมาธิการเขาศึกษามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลย อันที่สำคัญก็คือปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้คณะกรรมการนโยบายที่จะเป็นคนกำกับและเป็นคนที่จะออกใบอนุญาตกำหนดจำนวนว่าจะมีกี่แห่งเนี่ย มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
อืม
ซึ่งไม่มีประเทศไหนเขานายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานคณะกรรมการสถานที่อันนี้
เอา
อ่าฮะ
เมื่อนักการเมืองมาเป็นประธานและจะกำหนดเนี่ยนะซึ่งในนี้ก็ดูว่าจะกำหนดประมาณ10แห่ง นะครับ ท่านลองนึกดูสิว่า ประเทศที่ไม่เคยมีเลยอยู่ๆ
แล้วมีถึงเปิด
มี 10
จะกำหนด10
ตู้มมา
แห่ง
แห่ง
10แห่งเลย
ทำไมต้อง10แห่งพระใบหนึ่ง50,000นะ
อ่า อ๋
มันเป็นเท่าไหร่
500,000
อ
มันกี่แสนล้านนะมันก็500,000 ล้านถูกไหมถ้าใบหนึ่ง
อ่า
10,000มันก็แสนล้านถูกไหมเพราะฉะนั้นนักการเมืองเนี่ยชอบหากินแบบการให้อนุญาต ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาก็ใช้วิธีประมูล ว่าบริษัทไหนจะทำ Entertainment Complex ในลักษณะที่ดีที่สุด และให้ผลประโยชน์ตอบแทนกับรัฐดีที่สุดและเขาก็เปิดอย่างเก่งก็ไม่เกิน1ที่หรือ2 ที่เท่านั้นนะไม่ใช่จะมาเปิดพร้อมกัน10แห่งเพราะฉะนั้นเพราะด้วยเหตุนี้มันจึงมีข่าวอย่างที่
อืม
น้องปอมว่าเนี่ยมีการเล่ขาย
เลขขายวิ่งตั๋วไป
ใบอนุญาตเนี่ยเพราะว่า
ทีนี้
ทั่วน่ะ
ตั๋วใบหนึ่งเนี่ยใบอนุญาตเนี่ย
อ่า
เขาไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนออกนะเพราะฉะนั้นพอมาออกกฎหมายมาให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยซึ่งเป็นกรรมการนโยบายกรรมการกำกับเป็นคนตั้งกรรมการกำกับกรรมการบริหารเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็แง่ละครับนักการเมือง
มันจะไปไหนล่ะ
มันจะไปไหน
อย่างนี้ก็แปลว่าการ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องดูอื่นไกลนะครับ ประเทศที่เขาจะเปิดบ่อน คาสิโนได้เนี่ยคนในประเทศต้องมีระเบียบวินัยมีความเคารพกฎหมาย
อันนี้เนี่ย
ดูอย่างสิงคโปร์เนี่ยนะอ้าวเขาทำได้เพราะเขาคนมีวุฒิภาวะมีการศึกษา
โอ้แล้วเจ้าหน้าที่เขา
มีระเบียบวินัยเจ้าหน้าที่รัฐเขาตรงไปตรงมาเขาถึงป้องกันผลกระเทือนได้ แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องดูประชาชน
เป็นยังไงฮะ
ดูนายทักษิณเนี่ย เป็นอดีตนายกเป็นนักการเมืองและตัวนายทักษิณเนี่ยมันเคารพกฎหมายไหม
อ่า เออ
ตรงไปตรงมาไหม
ไอ้เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวอย่างครอบครัวของคุณครอบครัวนายกเนี่ยเคารพกฎหมายไหม
อ่า
ทีนี้พี่จะถามอย่างนี้
คุณยังทำไม่ได้แล้วคุณจะมาเสอะที่จะบอกว่าโอ้โหประชาชนจะควบคุมผลกระทบ
เออ
อมพระมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อประเทศไทยเนี่ยนะครับ
หลายคนเนี่ยเขาเรียกร้องทำประชามติแต่คุณทักษิณบอกเดินหน้าไม่ทำประชามติ
อืม
ฮะ
ได้ยังไงอ่ะ
กำหนดไทม์ไลน์ด้วยอย่างเงี้ย
เออ
ตกลงการดันทุรังแบบเนี้ยมันจะส่งผลอย่างไรและมันจะไปจบลงยังไงในเมื่อเขาคิดจะดันทุรัง
อันนี้ก็ฝ่าฝืนกฎหมายอีกเหมือนกัน
เออ
เพราะตามพระราชบัญญัติการที่จะออกกฎหมายเนี่ยแต่ละฉบับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมันต้องไปฟังความคิดเห็นและออกประชามติของประชาชนก่อน การที่คุณจะไปอ้างว่าคุณแถลงนโยบายแล้วถือว่าเป็นการผ่านประชามติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าด้าน
อืม
ตะแบงเอาสีข้างถู ไอ้เรื่องหน้าด้านเรื่องตะแบงเอาสีข้างถูและเรื่องไม่เคารพกฎหมายเนี่ย
อ่า
มันเหมือนอยู่ใน DNA ของตระกูลนี้
DNA โอ้
พูดอย่างนี้เลยครับเพราะฉะนั้นคุณยังไม่เป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมายเลย
อืม
แต่คุณเสอะจะมาสร้าง entertainment บ่อนคาสิโนเป็น10 แห่ง แล้วตำรวจล่ะยังไงข้าราชการไทยเป็นยังไงประชาชนเป็นยังไงล้วนเป็นพวกที่ไม่มีวินัยไม่เคารพกฎหมายทั้งนั้นเพราะผู้นำเป็นตัวอย่าง
อ่า เพราะรู้ว่าต้องมีนอกมีในแน่ๆ
ทีนี้
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ประชาชนที่เขาคัดค้านเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย
เขาบอกเขาจะมีมาตรการดูแลคนที่จะเข้าไปเล่นหรือคนที่ติดเขาจะเอาไปเยียวยาประพันธ์เชื่อเขาไหม
จะไปเชื่อได้ยังไงขนาดไม่ป่วยมันยังบอกว่าป่วยเลยนะ ใครก็จะไปเชื่อคุณนะ
จบเลยตรงนี้เลย
มันจบเลยไม่ต้องไปพูดเลยขนาดแกไม่ป่วยนะแกจะไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยว่าป่วยจะตายหา
เออ ไหนคุยว่าจะไปปราบคอลเซ็นเตอร์ที่นู่นไง
บอกคุยโม้จะไปปราบคอลเซ็นเตอร์
ไปได้ไงประเทศคนอื่นเขา
โถ่เอ้ย
เออ
เพราะฉะนั้น
อืม
เขาเนี่ยมีอย่างเดียวคือหลอกได้เฉพาะชาวบ้านคนที่มีการศึกษาไม่มาก แต่จะมาหาเสียงกับคนมีความรู้มีการศึกษาอย่างผมอย่างอาจารย์ชนชั้นกลางเนี่ย
อืม
ไม่มีใครเขาเชื่อ
ก็เวลาที่เขาพูดอะไรที่ก็พยายามบอกลูกน้องทั้งหลายหรือว่าลูกศิษย์ทั้งหลายบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณเพราะเขารู้ว่าคุณไม่เชื่อเขา
ฮะ
อืมเราคุยกับคนที่เชื่อ
แต่เขาคุยกับคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อเขาเพื่อที่จะทำให้มั่นคงกับการจะเลือกเขาตลอดไป
FC เขา อืม อืมไม่เปลี่ยนแปลง
ก็เท่านั้น
เท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ไปโม้ไปโฆษณาไปหลอกต้มหาเสียงอยู่กับต่างจังหวัดน่ะได้
อืม
แต่จะมาโม้อยู่ในกรุงเทพนี่โดน ฉีกหน้ากากหมดนะโดนคนโต้แย้งโดนคนเอาข้อมูลไปนั่น
พี่เห็
ผมถึงบอกว่า มันเชื่อถือไม่ได้ฮะ
นการ์ตูนใน Facebook แล้วพี่ชอบ คือมีควายสีแดง แล้วก็มีสัตว์เลื้อยคลานอยู่บนนั้นเขาบอกใส่เลื้อยคลานนี้อยู่ได้เพราะมีควายแดงหนุนอยู่ ภาพนี้ มันอธิบายหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะที่ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ของประเทศชาติในเวลานี้ เอาเป็นอันว่าเขาอยู่ในสภาพสะเทือน
ผม
จึงทำให้เกิดอาการธาตุแตก ไฟธาตุแตก
ธาตุไฟแตก แล้วผมว่า เขาพูดอะไรเนี่ยคนไม่เชื่อถือเขาหรอก เขาก็ไปหาเสียงโม้ได้เฉพาะกับคนบ้านนอกต่างจังหวัดโม้แล้วเพื่อสร้างภาพ เท่านั้นเองให้คนเชื่อ
เขาบอกจะอยู่ครบแล้วก็มาสมัยสองด้วยนะนายกอ่ะ เป็นไงได้ไหม
นี่ตกลงนี่เขาเป็นใครกันแน่เนี่ย
ไม่เขาบอกเนี่ยเขาจะอยู่ครบแล้วลูกสาวจะได้สมัยสอง
ใช่
เอาอย่างนั้นเลยนะโอ
เขาว่างั้น้
เอาล่ะท่านผู้ชมครับในเมื่อเขาลุยมาขนาดนี้แล้วและนี่คือสิ่งที่เดิมพันกันนะครับว่าประเทศไทยเราจะไปทางไหนจะใช้ คาสิโนจะอยู่ใน Entertainment Complex หรือสร้างแค่ Entertainment Complex แค่บังหน้าหรือเปล่าเรื่องนี้อย่างไรเราจะเห็นว่าการเมืองเนี่ยมันอยู่ที่ผลประโยชน์แต่อยู่ที่ว่าผลประโยชน์นั้นไปเข้าใครถ้าไม่ใช่ประชาชนอันนี้ต้องติดตามกันให้ดีนะครับ
นี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มีสองรสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซ่บค่ะคัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูน้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะ2กระปุก2รสชาติราคาเพียง350 บาทโทรมาเลยนะคะที่ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV999 ค่าจัดส่ง50 บาทน้ำพริกเฉลิมไทย2รสชาติรับรองความอร่อยค่ะ